สวัสดีพวกเราโอ๊ตกลับมาครับคลิป Battle Vanguard วันนี้มาอยู่กับแอด9แอดเวฟแอดเมโลนั่นเอง ก็มาอยู่กับ deck ใหม่ deck เก่านั่นแหละ แต่มีของซับใหม่ นั่นคือ lisciafael นั่นเอง แล้วก็มาอยู่กับการ์ดเกมตัวใหม่ Buddyfight Vanguard นั่นเอง เป็นไงก็ไปดูเลย Stand up Vanguard
Open the fuck
สวัสดี
Magic World
今日も明日も悪魔とダンシング。ルミナイズツインデビルズ。
นี่ก่อน เล่นจั่วการ์ด
เฮ้ย charge and draw วะ
ไม่มีอะดิ turn หน้า turn หน้า ทิ้ง ride
เฮ้ย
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 ride
อะไรอะ เคสใหม่
โอเค เมื่อ flag ถูก ride ทับครับไปที่
คุณพูด Open the Flag วะเนี่ย
พูดแล้ว พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกอกลับไปดูแป๊บ
พูดแล้วเหรอ
แล้วก็เปิด buddy เปิดเคส แล้วก็เปิดเคสเสร็จปุ๊บชาร์จ2 gauge แล้วผมสามารถ charge and draw ได้
เทคเคสไปดูคลิปอื่น ของคนอื่น
charge and draw
<laughs> กูไม่อธิบายด้วย
โอเค งั้นใช้ออเดอร์ nice one
เฮ้ย
จั่วการ์ด2 ใบ
เอาดี ขี้โกง เก่งยังไง
โอเค ผมผ่าน turn เลย แล้วผมเป็น
เข้ามาเลย buddy ของแอสโมไดเข้า turn จวด
ตอนนี้ผมเป็น buddy fighter แล้ว
เฮ้ย เอาดี ทิ้งมาหนึ่งใบ ทิ้งโดเรมอนเลย ride เป็น วีลิสตาเริ่มหลังจั่วชาสามจี้ คอสุดเก่งยูกะ8,000 vanguard ในการโดนคลี
เมตร ออกข้าง
อุ้ย ของใหม่ 8,000 vanguard เดี๋ยวค่อยอธิบายเทค
เอ้ยล้ำเลย
รับเลย
แก
ผ่านแล้ว อุ้ย nice one
ว่า เชื่อหนึ่งก็เดิน
ถือว่าเจี๊ยบอยู่
เมื่อเข้า turn text เคส charge and draw
เฮ้ย เอาดี
แล้วก็ทิ้ง ride ถึงไรอะ
ถึงได้ถึงได้เราจะทิ้ง
ทิ้ง ride ปุ้มทิ้งสยาม โอเค เทคเกตหนึ่งครับ เมื่อโดน ride ทับ เปิด5หยิบ 72 เสาหลักหรือ
หา
ออเดอร์หนึ่งใบ
เฮ้ย เก่งยังไงที่ไม่ใช่ PG เดี๋ยวก่อนเลย จะหยิบ PG เป็นควยอะไรวะ
โอเค ลงแอสโมไดเมื่อลงบันหนึ่งเลือกยิงช่องหนึ่งช่องหรือว่า
เฮ้ย
search เวทติด 72 เสาหลัก
ที่ไม่ใช่ PG
ก็อย่าเรียกเวท ต้องเรียกว่าออเดอร์
อุ้ยนมอะไรอะไอกินนม
เวทมนต์ ของผมคือ Buddy Fighter
แลคโตสฟรี
โอเค จากนั้นไล่เลยจ่าย2 gauge เปิด5หยิบ72เสาหลักขึ้นมือได้2ใบ เจอใบเดียว เซ็งเป็ด
เอาเด
นั้นก็ข้อแดนเซ่แอดโมไดคอสในการลงก็คือจ่าย1 gauge แล้วก็เมื่อลงจน1
คุณสามารถลงโดยไม่จ่ายคอได้นะ
นั่นก็คือ
แต่มันจะถูกส่งลงหลุม
โอเค battle เลย10 van
ไม่ป้องกัน
ไรไม่มี trigger
เฮ้ย PG เฮ้ยไฮไฟ
10ไม่ใช่10 8 van 10 van
ไปไหน 5,000
โอเคผ่านเลย
Stand and Draw อุ้ยจบพอดีทิ้งไฮไฟอาสามที่กันอะไรวิลิต้าเกต2สกิลวิลิต้าเกต1ทำงานเอามาหนึ่งใบเข้าโซ เอา โดเรมอนเข้าโซ เสิร์ช เวทเอ้ยเสิร์ชออเดอร์
โดเรมี่
มันนีหนึ่งใบขึ้นมือ เสิร์ช อาชมาชมาชมาดางขึ้นมือ
ชา ชิคเก้นอ
จากนั้นไล่ออเดอร์ชมาชมาชมาดาง จั่วการ์ดหนึ่งใบวากาศบวก5,000สกิลวิลิต้าเกต2เห็นไล่ออเดอร์มันนีจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ จากนั้น คอเล่นเซ่แอสโมไดไม่ใช่
เฮ้ย
สวัสดหนึ่งเปิดเอาเด็ก5ใบ คอหนึ่งตัว คอ อาชิมาชิมาชิดากอง
เหี้ยจะหลุด
ราชโป ขึ้นหน้าเลย โจมตีใส่แอสโมได
เอาไงดีเอาไงดี
ลืมบอกไว้นี่เป็นเด็กของ
เสร็จ
ภรรเมียผมเอง15บรรยากาศ ท่านบอกให้บอก ผมก็ต้องบอก
ชอชินะ อันนั้นเท่าไหร่18เหรอ
18 ครับ
ไม่การแวนแล้วกันทำเลย
คิริโคดิเกอร์ จบเว้ย
แล้วโดนลิเชอร์ติ๋ม
18ตีข้าง
ตาย
เอาละ แอนดอสวัสดีก่อนขออนุญาตโกง ลิติ๋ม
ชาร์จแอนด์รอ
แอดติ๋มหรือเปล่า
แอคทีฟมาดิ อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อฮะ
ไหลเลย
โอ้ยเอาดี
เป็นคุโรเดเทเทเทียอะไรก็ไม่รู้
แห่งโรงเรียนไอโบกาเวน
โอเค โอเคเทคตัวเกียร์2โดนไลท์ครับเปิด7หยิบ72เสาหลัก2ใบ ขึ้นมือ1ใบทิ้ง1ใบลงหลุม
ไอ้เหี้ยเทคโกงยังอ่ะ
โกงดิ โกงซิเฮีย
ไม่เมตาได้ไงวะ
โอ้โห เชีย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันชนะใครมั่งวะ
เฮีย
แล้วก็เทคแวนเมื่อเข้าช่องแวนหยิบออเดอร์จากหลุมหนึ่งใบ เลือกเป็น Nice one
เฮ้ยขอให้เป็นวันที่ดี
กันที่ ไล่ไนวัน จากเกตโชว์การ์ดสองใบ
นี่ใหม่โดโด
จากนั้นคอสกิล เมื่อลงนำแอดโมไดหนึ่งใบไปเป็นเกียรติ ชิเด ตาตาตา ชมาละลายนะพี่ แล้วก็
What the fuck
set order
เฮ้ย
skill van บอกว่าทำให้ turn นี้เล่นไม่ใช่ turn นี้ทำให้ turn ละหนึ่งครั้งเล่นออเดอร์ได้ชื่อต่าง turn ละสองใบ เมื่อกี้เล่น Nice One ไปแล้วก็ตามด้วยเซต แล้วก็ โอเค แอสโมได จากนั้นกดเทคแอด แซกลงหลุมอาร์เพื่อ แอมโมไดที่เกรดไม่เกิน van หนึ่งใบ
เทคแอคเหรอ
อาร์ แอร์ก็เอาแล้วก็เมื่อลงเหมือนเดิมเอาแอมโมไดหนึ่งใบไป
เฮ้ยโกง
จากนั้นก็จ่าย2
แรงล่าง
gauge buddy call
ราชาปีศาจสองเขา
แอสโมได แล้วก็ buddy gift หงายหนึ่งใบ
ขออนุญาตไปโหลดคลิปบัดดี้ไฟก่อนตอนไหนบอกด้วยมาลงมา กูขี้เกียจไล่ดูทีละตอน
โอเคโอเคโอเค
เอาคลิปนั้นดีกว่า คลิปคุณลูมิไนท์อ่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นไป
คุณลืมพูดลูมิไนท์นะเพิ่งนึกได้
มันต้องพูดเพื่อนแฟรงค์เนี่ยเหรอ
ลูมิไนท์ก่อน
แล้วลูมิไนท์ทำเชี่ยอะไรอ่ะ
ต้อง พูดไอเนี่ยบทลูมิไนท์อ่ะ
โอ้ไอเชี่ยติ๋ม
ลองเล่นเต้นรำกับเหล่าปีศาจ
ไอ้เหี้ย13ชิ้นเกิน้
เอ ย
อ้าวแต่หลังกล้องพูดนะ
เรียกกันไงเนี่ย
เออ
5,000
เฮ้ยไม่เคยพูด
เอาจริงเหรอ
28
แต่ท่องได้หมดเลยนะ
ไม่กัน critical trigger พลัง vanguard
โอ้เชี่ยยากว่ะเทคสุดหายากบ้านหนึ่งสแตนดับเบิลแท็ก
เฮ้ย เฮีย skill สุดท้ายอะ
2-1สกิลมาตีบ้านหนึ่ง โดด
โดยกี่ตัวเนี่ย
72เสาหลักหนึ่งตัวที่เป็นคอร์สหนึ่งเอ้ยไม่ที่เป็นเกรดหนึ่ง
เก่งจังอะ เก่งจังอะ
เออโดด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 อะไรดีอะ
ใช่เลยใส่ฮูด สีเขียว มีวนใต้กล่อง ลวด
ลวดใส่หมวกไอ้เหี้ยหมวกพ่อมด
โอเคถ้าเกิด
นี่ก็หมวก
หมวกพ่อมดไหม
ไอ้เหี้ย หมวกกล้วยก็มีให้ขี่เรามานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยก
มาโยกมาโยกเออฮะ ลงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
ลงทับเลย
ตีเข้าหรือเปล่า
แล้วก็สกิลเอาแอดโมไดหนึ่งใบเป็น อ่ะ21
3-5 2ได
ไหนเดียว
2ได
ไหนเดียว
อันนั้นไม่ต้องไดก็แต่
ได้เช็คไม่ได้
โอ้ยลูกนี้กัน 5,000อีกอ่ะ
ทิ้ง 13ข้างโอเค
เฮ้ย
เทคเซตนะครับบอกว่าเกรด2เสาหลักทุกใบ ในแถวหน้าจะได้รับ intercept แล้วก็
จะได้รับ
power บวก 5,000 คอนตลอดทุก turn
skill บางอย่าง
จะได้ ไอ้เหี้ยตอบกับกักคือ28
20ของมือเลยเหรอ no guard heal trigger
โอเคผ่าน
นี่ damage stand draw สามสามจี้ทิ้งให้ไพ่ไป ride เป็นลิขิตกรแห่งอำนาจสูงสุดลิเชียเฟล
ユナが信じたミータンにユナがなる。はい？ウサベリ、お前はここでぶっ潰す。私のターン。目指すは究極の唯一無二、至高の宿命者リシア・フェールにライド。
เกี่ยวอะไรครับ
เกียร์3
เพื่อขาดเพื่อจะขาดเพื่อจะขาด
เกียร์10 จั่วการ์ดหนึ่งใบ
บอกเหี้ย
ล่าออเดอร์จากนั้น โดดมือหนึ่งตัวแล้วตัวนั้นบวก5,000โดดสเตจาสตาร์เจโซบัสหนึ่งเปิด deck 5ใบ turn นี้เล่นออเดอร์ ไอ้เฮียมึงตายเฮีย คอสเตจาอีกใบหนึ่ง กลับไหมครับ
เอาไป
ผมไล่ดาบอีกใบ
เฮ้ยเฮ้ยแปลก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 อ๋อนี่ถือว่าเป็นการไล่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แต่ผมจะไล่อีกใบประสานเวท คาร์ดบัสหนึ่ง
ซอกามาโฮ
เอาเกียร์สองลงไปขึ้นมือจาก soul จากนั้น soul charge หนึ่งหรือไม่ soul charge ก็ได้
ช้าเวอร์ไหมวะ
โกงไว้เปล่า เอาละ battle 18 counter blast บวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ28แต่ต้องลงใน turn นี้หนึ่ง counter blast จั่วได้
28อย่างนั้นเหรอ
สลา
8แวนเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าดูสองตัวเป็น23
เอาไม่เลือกดูดเหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะ
บวกไปละ 5,000
มิด control damage
โอเคโอเค จ่าย3จี้ดู2บวกหมื่น23 3ได้2คีย์ว่าผมจะได้คีย์
ไม่กัด
คิดไม่ได้เปิดเช็คคี
เฮ้ย
เอ้ย
คีแวนพลังข้าง
ไอเชี่ย
สงสัย
แปลกๆ
ผมสงสัย
คี คี
สอง dam heal trigger
อยู่ไม่ได้ครับ
ส่งพลังให้เป็นการ10,000
โจมตีใส่บรรยากาศคาร์บาสจั่วการ์ดหนึ่งใบ18 23 33 43ได้ทิกหนึ่ง
ฟาติ้งแคป48
ได้หนึ่งเหรอ
อ่ะมีได้เหรอ
อ๋อไม่มี สบาร์ติดขึ้นมือ จบ turn ค่าน้อยขอ end my turn
โอเคเขาเดินจั่วถ้าผมจั่วเพลินนะคุณแตกแน่
เฮ้ย เอาดี
แตก
คุณแตกอ่ะแบบนี้คุณแตกอ่ะ
เอ๊ะ
charge and draw
เปิดแล้วเป็นคนแตก
สลาย สลายใช่ไหม มึงพูดสลายใช่ไหม
ผมจะได้ไม่คุณแตก
เล่นออเดอร์ไนวัน
ไหนว่าอีกแหละไล่ทุกเทิร์นเลย เด็กเอาแล้วมั้ง
วันที่แสนดีมันเยอะเกิน
เกิดเดือนสองใบ
อย่า โอ้ยผมไม่มีออเดอร์เล่นเลยว่ะตอนนี้ตกหลุมหมดเลยอ่ะ น่าเห็นใจนะเนี่ยตอนเนี้ย
ขับเคิน เห็นใจใครอ่ะ
จั่วได้แล้วกันแต่เกตมาลง จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่ใช่
3 2 3เหมือนเดิม ผมคิดบอร์ด turn หน้าไว้แล้วเพราะ turn นี้ผมจะรอดและ turn หน้าจะชนะ
ไม่ turn นี้แพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอ
ไม่กูแพ้แล้วเนี่ย
อ๋อ ลงทับสองรอบแปลงร่างโดนไปลงทับอีกรอบนึง
อ๋อแค่ได้แค่นี้เหรอ แย่ว่ะ ไม่ได้
อย่าเบะ แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
แกสั่งแล้วปะ
ตีมาหน่อย
แค่นี้แล้วกัน
เดี๋ยว
15
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
เรียบร้อยติดเหลือง
เหี้ยกันไม่ได้วะสัตว์ เฮ้ยผมอยู่18นี่
18 เหี้ยอะไรมาเจ๊เหรอ
มึงยังไม่ดีวาย
มึงยืน8
เออไม่ดีไว้
ดีวายไปแล้วเหรอ
ยัง
มันเกรียนพี่แล้ว
พี่เกียร์ได้
ใครเท่าไหร่28
28
ไม่ได้เผื่อเหรอ
ไม่ได้เพิ่ม พี่เกียร์ได้ปะ
เอาไป 15,000
โอ้ยขอ 5,000 ได้ 15,000 เหี้ย28
โอกาสดอทิกเกอร์
โอ้ย
พลังแวนตกทิกเกอร์ตลอดเลย
ต่อกันหนึ่งใบ
ยูสุดหายากคาร์บาหนึ่งลุกดับเบิลแท็ก
เชี่ยเดี๋ยวเบอร์แท็ก
2-1
ขออนุญาตไม่ประมาท เพิ่มไปการ
เพิ่ม โอเคตอนนี้ แล้วก็ เก็บเกรด2เสาหลัก2ใบ
ขอเพิ่มไปการเป็นใบนี้แล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวมันได้จั่วเพิ่ม
ดีไรทิกเกอร์ เฟรเช็คเซกาตัวเช็คโอ้โหบอดบ่อยแล้ว
เฮ้ย อย่างนี้เจี๊ยบนะ
ไม่ไหวแล้ว
เอาตรงนี้เป็นสำนวนได้ไหม
16 สกิลมาตีบวก10,000 26
เนื้อดูแห้งๆดี
เฮ้ย
31
38
28
38
ผ่านเทิร์น
ไอ้เหี้ยง่ายเกินโอ๊ยพอดีเทิร์นจั่ว
อยาก
เพอร์โซน่าไลท์ ไม่มี เหี้ยให้เบาเลย
ไม่มีเหมือนกัน
ไอไฟตัวการ์ดหนึ่งใบอุ้ย ซาเจ้าของดีเฮีย
โอเวอร์เหรอโอเวอร์ปะ
เออใช่ปะ ตัวบ้านหนึ่ง
เสียงโคตรน่าตบกระบาล
เปิดได้5ใบ อุ้ยเฮียเจ้าของดี ของการของใบ
ได้ไหม
จ้า
ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลิจานะ มาปะเนี่ย
ใช่ รออะไรอ่ะ
มาทิกเกอร์มันเนี่ย14ใบ
รออะไรอ่ะมาทางสลีปอะ คอ
เผื่อไม่รู้นะสลีปไม่เท่ากัน
เฮ้ย
สกิลทำงานเอารูหนึ่งใบเข้าโซ
ซองมีซองคุนแซดกับซองคุนบูชิรวมกัน
โกงปะ
ที่งานแข่งเหรอ
เนี่ยเด็กเนี่ย
ไอ้นี่เลยเหรอ
เออเนี่ยเด็กนี้เลย
บวก 5,000ขยับขึ้นไปก่อน
สุดอ่ะ เธอนี้จะกดดีวายไหมฮะ
คอ
มันก็ต้องกด
ไม่ต้อง
มันก็ต้องกดอยู่แล้วล่ะ
แล้วล่ะ
คอบวก5,000
จะการไงอ่ะ
อันนี้ออกสนามจิ้มบรรยากาศบวก5,000ออกสนามจากอะไรวะ อะไรก็ได้แต่เรียกาศ เอาละนะ โคตรแรง มอไซค์อ่ะ 28
แค่นี้
โคตรแรง
28เหมือนกันเหรอ28เหมือนกันแล้วก็ เป็น33
เออนี้ผมทุ่มสุดตัว
ด้วย ไม่ว่าจะสูง
แค่ไหนก็ไป ถึงเยี่ยลิขสิทธิ์เนี่ย
อะไรอ่ะ
หลบลิขสิทธิ์เหรอเราแบบหลบลิขสิทธิ์
เออหลบลิขสิทธิ์ ยาโซ3ใบ อันนี้ก่อนไอแดมจั่วการ์ด1ใบ จากนั้นอันนี้คาร์บัส1จั่วการ์ด1ใบ จนจบเทอร์นี้ ขอการ์ด2ใบ
แค่แวนหรือว่าทั้งหมด
แค่แวน13บวกไป 15,000 28บวก5,000 33 3ได2คีเพราะเดี๋ยวได้คี
สองคลิปครับเอาเบิร์ตัวช่วยครับ
เอาไว้บอร์ดไหม
เอาเบิร์ไว้ก่อนครับ เท่าไหร่นะ
38
ผมต้องการกี่ใบนะ
การ2 ใบ
สองใบขึ้นไป
38เหรอ
ตอนนี้โซ่6แล้ว
38แล้วโซ6ทำเหี้ยอะไรได้วะ
โซ่6ดีไว้ด้วย
อ๋อ
ดีวายมันขอโซหกและอีกฝั่งขอโซหกอีกฝั่งเกียร์สาม
38 38เป็น48ผมต้องการให้เกิน48สินะ
มี3ได้นะ
แย่เหี้ยอะไรล่ะครับ
2ได้
อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
33 48 53
53 2ได้
2ได้15 3 33เอ้ย 38 48อ่ะ
43 33 43อันนี้ก็2ได้แล้วนะ
2ได้ ใช่เหรอ
อันนี้33
เอ้าได้ยินว่า38เอออันนี้เอา2ได้
2ได้
2ได้
ที่เป็นไหนเปิดเช็คฮิวริเกอร์
เฮ้ยเมื่อกี้ขี้อ่ะ
ทีเดียวทีเดียว
อ๋อโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้อ่ะ ออเป็นการ ดูมาว่าเดี๋ยวมันลุกได้ฮิวริเกอร์
เปิร์นหิวไอ้เหี้ย
ออเป็นการ ฮิวริเกอร์
โอ้3ฮิว3ฮิว
พลังเรียกา เหี้ยแล้วฮิวหน้าต่างด้วย
โอเวอร์ทิกเกอร์
โอ้
100 ล้านแม่ อีเซแดกอีเซ
เขาไม่ใช้แดม ไอ้เขาต้องใช้แดม
ผ่านเลยป่ะผ่านเลยป่ะพี่ผ่านเลยป่ะอันนี้ตีดิผมมีแดม
ตีข้างตีข้างทิ้งมือหนึ่งจะเลียมึงตายนะ
ไม่ถ้าเกิดมันไม่อยู่บนบอร์ดไม่ตาย
ตาย
แค่สั่งตีก็ตาย
แค่สั่งตีก็ตายแล้วตายไม่กล้า
ตีข้าง
เท่าไหร่อะ
ทิ้งยังอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แรงอยู่อ่ะ
เออผมทิ้งดีกว่าไอ้เหี้ยใบหนึ่งเองเอาผมทิ้ง
ไม่เอาแดมหรอ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาแดมดิเนี่ย
เอาแดมเปล่า
ขอคิดแป๊บเนื้ออะไรอ่ะ ได้เพลด้วยเหรอ ใช่
ตีตายกี่โมง
ไม่เอาเล่นเกมเยอะดีกว่าทิ้งมือ
9 ใบ
ผ่านไป
เอาละครับ
นี่ง่ายว่ะตกโอเวอร์ไปนึง
เอาไม่ดีวายอ่ะ
เล่นเกมเยอะเขาเอาก่อนเรา
เอาก่อนที่ไม่เก็บเทียร์สอง
เอาว่าเด็กไม่มีเก็บกองนี่ว่า ไม่เหมือนบัดดี้ไฟเด็กอื่นนะ
โคตรแรง
เฮียผมไม่ใช้
มอไซค์
ผมไม่ใช้ในวันละเลิกใช้ดีกว่าเลิกชัวร์
เล่นไปแล้ว
ไอ้เฮียใบมึงเชื่อไหมกองขนาดเนี้ยใบเพอกู3ใบ
พี่เชื่อไหมกองขนาดเนี้ย บอดเลื้อน ได้เอาหมดละ
ไอ้เฮียกูเริ่มท้อว่ะ ท้อว่ะเฮีย2-1
เฮ้ย เอาเด เฮ้ยไม่มีพีจีแล้วนี่เอ้ยไม่มีโอเวอร์นี่2-1เองเหรอ2-1 3-1 4-1 4-3 2ได้
มิดป่ะ
เอ้ยมิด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 
ทีโคดิเกอร์ออกแอสโมเด38
เว้ย
2ที
ชี้เหรอ ขอป้องกันด้วยซากิโกะกับชเวดากองจำชื่อไม่ได้
13 13
โนกะ เท่าไหร่นะ
13
เฮียตีโคตรแรงไอ้สัส โนกะคิริคอลิเกอร์
ผ่านเว้ย
เฮียตกแต่ที
เฮียโคตรโกงเลย
โอ้โห
นั่นตัว เพอร์โซน่าไลท์ตัวหนึ่ง
มันเป็นเหมือนแปลกๆเด็กนี้ เพราะสื่อบางอย่างมันหายไป
อะไรมันหายไปวะ
มันควรจะมีมากกว่าหนึ่งใบนะซ้ายบน
ไม่ได้จบภายในเธอนี้แหละ
มันไม่ขึ้นเลยมันลงหลุมมาเดสองใบเด
ออเดอร์ไฮไฟจบอันหนึ่งใบ คอมาหนึ่งใบอย่างนั้นคอโดเรมง
อย่าเข้ามานะ
คอคาร์บัสหนึ่ง
เพอปะเนี่ย
เพอครับ
โอ้เพอแล้วดีวายแล้วด้วยดิ
ยังไม่ดีวายครับใจเย็นเนาะ
อ๋อ
หยิบยาหาล่านี่ขึ้นมือ
หาละ
จากนั้นคอโซบัสหนึ่ง โคตรแรง เปิดห้า
แม่งฮิวหมดแล้วล่ะกูว่าไอ้เหี้ย
ไม่คอ
แม่งได้มาได้ยังไง3ฮิวไอ้เหี้ย
แดมไม่พอขาดหนึ่งแดม3 4 5 6 7ครบ ตีแวนกูด18เพอ28โคตรแรง
แรงจังอ่ะ 28เหรอ
ชนะ
33
สามจี้ดูด33
นับทีดีนับทีดีเนาะ
กันได้ปกติ
นับทีดี
แดม1 2แดม2 3 4 5 6 7
ผมปล่อย
7ใบ
กูปล่อย
ปล่อยหรอ
มันอยู่บนมืออีกใบหนึ่งมันจั่วเยอะไปละ
ปล่อยหรอ
เฮ้ยเย้เห็นโอเวอร์
ไม่
ปล่อยหรอ
ปล่อย
ฮิวดิเกอร์
โอ้โห เย็ดแม่สี่ใบ
ฮิว พลังข้าง
โหดจังใจก็โหดเกินอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไปเบอร์
เริ่มต้นอำนาจสูงสุดที่อะไรอย่าง DY skill ทำงานลุกขึ้นมา
จะพูดจะลืมบท
โจมตีสาย vanguard boost เลยบูท อันนี้ลงมาใน turn นี้เป็น23 28เพอร์38ทิก1 48ไฮไฟอีก5,000เป็น53
เบาจังเอ้ยไม่ใช่แรงจัง
เบาเหรอ
เฮีย แวนเท่าไหร่วะ
พูดเลยจะตกใจ38
ไอ้เฮียนั่นแรงกว่าเยอะเลยวะ เอา เฮียกาอะไรเดียเริ่มบ้าแล้วเนี่ยพีจี
เฮ้ยไอ้เหี้ย โจมตีใส่ vanguard คาร์บัสลุก
เด็กแว้น กาดด้วยวัยรุ่นแก๊งโตมัน38เป็น48เหรอ
38เป็น48
หนึ่งใด
28 43 53 38เป็น48มิด
มีกระจกอีกใบเหี้ย50,000
กาโจ
เอ้ยไล่ออเดอร์ไปแล้ว
ไม่มีไล่เหี้ยเลยนะปล่อยมึงปล่อย
ไล่ออเดอร์ไปแล้ว
ไม่มี
ไล่ออเดอร์ไปแล้ว
ไล่ได้สองทีไม่ใช่เหรอเด็ก
ชิวแหละด่าอันนี้ที่ก็ออเดอร์นะ
ไอ้เหี้ยบริการเขา
เฮ้ยออกนอกเกมได้เหรอ
ผ่านละ
แต่ถึงเขาไล่ไปแล้วเขาได้สองชื่อนะ
เดินจัว
เด็กเขาไล่เอาได้สองชื่อนะ
เออโซน่าจัว เมื่อเข้าช่องแว่นหยิบออเดอร์หนึ่งใบจากหลุม
<laughs> เด็กทั้งหมด
แปะ จ่ายหนึ่งเกต ดีดเจนสองโซรักหนึ่งใบกับขึ้นมือชิแล้วก็ลงใหม่ ชัดเกต ลุยเลย28
28ปล่อยแม่ง โดเรมอนกูอีกแล้ว
23 บาทหนึ่ง เลือก72เสาหลัก2 ใบ
บาร์ตินแคป
นี้ดีกว่ อันนี้แล้วก็ยกเลิก เก็บอีก2ใบ ไอเวฟอาการออกเหรอเวฟ
ของขาด เพอร์เฟกการ์ด
นี่ perfect guard เหรอ
ใช่ครับ
ดูได้ front trigger
หูย
คม
43เป็น53เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้แรงกว่า16 16 26 36 46
เอา
เท่ากันในสัตว์
46
43 46
46เบากว่า
46กับ53
อ๋อ
53
Perfect Guard
เชี่ยมันไม่มี3ได้แล้วเว้ยนับ trigger ดิพี่นับ trigger ดิ
สามได้แต่เด็กหมด
เชิญจัว
กล้าปะ กล้าเปล่า
ไม่กล้าค่ะ เจอเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15ครับ
เฮ้ยสปอนเซอร์เหรอ
ฮิวมีปะ
เข้าได้นะครับ
ฮิวมีปะในหลุมอะ
ฮิวหมดแล้ว
ไม่ฮิวในหลุมมีกี่ใบ
อ๋อมี4ใบ
ครบสี่แล้วเหรอ
เอ้าก็มันได้ไปสาม
ไม่เผื่อมันยังไม่กาดไง
เทิร์นออน
เอ้ย
สองเลยเหรอ
มี 2ใบเอ้ย
14อ๋อ 14อ๋อ
3ใบ
บนมือมีคีย์ใบหนึ่ง12 13 14
ไม่เพอ
เหลือสอง
ไม่เพ้อ
เพอเด็กเอาดิพี่
เออพี่จ๋า อ๋อ
ไฮไฟบังคับจั่วใช่ปะ
ใช่
<laughs> จดไม่ได้
วายแล้ว เดือนนี้สี่ wave
เฮ้ย
สี่ห้าวะ
4 wave 4 wave
สี่สี่
สี่ wave
18 23เฮียตีโคตรแรง
นับฮิวก่อน ออกหมดแล้วเหมือนกันเท่าไหร่นะ
23เฮียตีโคตรแรง
28บัตติ้งแคม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นไปยาวอันอีกแล้ว23
เชี่ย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 28
ตีใจขาดจี้ดูหนึ่งตัวไม่บวกไดโซบา2โซบาเหี้ยและสาระหมดแล้วอะ โซบา2 บวกอีกหมื่น
มึงต้องคิดด้วยเหรอเทิร์นหน้าไม่มีแล้ว
21,000 26,000 3 2 3 21,000 26,000 31,000 31,000บวกอีกหมื่น41,000
โล่แห่งซูมอนทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็
เฮ้ยคาราบาลุกก่อนไอ้เหี้ย
ออเดอร์หนึ่งใบจากหลุมกลับขึ้นมือ ไปไหนวะ
พีจีออกมาแล้วกี่ใบ
สาม
ไอ้เหี้ยมันมือหนึ่ง เอาไปได้เอาจะคิดเข้าออกข้างเอาจะ
โอ้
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 ตายอยู่ดี
นี่สินะบัดดี้ไฟเตอร์ แข็งแกร่ง ก็เป็นชัยชนะของคุโรนาเกะเดซึยะ
เมตาแน่ๆ
เมตันแน่
TS
ลูอาร์ต เมตันเหี้ยเลยวะ โอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
TS อะ
subscribe นะครับผมแล้วก็ ในอนาคตเราอาจจะมีเปิดวงแชร์นะครับผมสามารถติดตามได้ที่เพจ Otsuuu นะครับผมหรือตามเพจซื้อขายนะครับผมเราจะไปลงเรื่อยๆนั่นแหละโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณไอ้ก้าที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดไปยังวะพูดไปแล้วบ๊ายบาย ของใหม่ลิเชเฟล
เฮ้ย
ตัวนี้บอกว่าไม่ได้ใช้เลยไอ้เหี้ย <laughs> เมื่อลง เอาหลุมหนึ่งใบเข้าโซแล้วตัวนี้บวก 5,000 แต่ว่าต้องเป็นลิเชเฟลก่อนเทคล่างบอกว่าเมื่อโดนยัดจากเทคแวนเกสารจะลุกหลังหนึ่งตัว เทคดูเหมือนจะเก่ง โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายเช้าส่วนเทคไม่ได้ไฟ ไปดูใน KK